สวัสดีครับ ก็กลับมาอยู่กับผมโตะและนี่คือรายการแปล story card ของ Touhou LostWord part ที่ 14 ครับ ก็ story card ในวันนี้เนี่ยเป็น story card ที่มาจากในอีเวนต์ ก่อนนู้นเลยนะ นานมากแล้วนะครับ ประมาณสัปดาห์กว่าๆได้แล้วมั้ง จำชื่ออีเวนต์ไม่ได้ด้วย ก็ มาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นใบไหนนะครับ story card ในวันนี้เนี่ยมีชื่อว่า Traditional Vampire Costumes ผมแปลเป็นไทยเอาไว้ว่าชุดแวมไพร์แบบดั้งเดิม น่าจะใช่นะ ก็เป็น story card ระดับ 4 ดาวนะครับ แล้วก็จะบวกในเรื่องของความเร็ว แล้วก็โจมตีอย่างนะ passive เนี่ยบอกว่า spell card ที่เป็นกระสุน sharp เนี่ยจะแรงขึ้น 20%เป็นเวลา 1 turn แล้วก็จะมีอันนึงบอกว่า เมื่อ spell card ถูกใช้งาน damage จากพี่สาวคนโตเนี่ยจะลดลง 10%เป็นเวลา 2 turn มาเริ่มกันที่ข้อมูลที่ 1 เลยแล้วกันเนาะ ปุ๊บปั๊บจัดๆนะครับ อิซายุอิซาคุยะ หัวหน้า mage แห่งคฤหาสน์มารแดง เธอได้ไปยังหมู่บ้านมนุษย์เพื่อซื้อของ และพบเข้ากับความโกลาหล ที่เห็นอยู่นั้นคือผู้คนที่กำลังเตรียมพร้อมสำหรับงานเทศกาล มันทำให้เธอนึกขึ้นได้เกี่ยวกับ กิจกรรมพิเศษที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ ซาคุยะมาอีกแล้วนะครับ <laughs> ข้อมูลที่ 2 เรเมเลียสกาเลต จันทาสีเลือดผู้อ่อนเยาว์นิรันดร์ เธอเป็นนายหญิงแห่งคฤหาสน์มารแดง ระหว่างที่ซาคุยะออกไปทำธุระ เธอก็เลยตัดสินใจชวนแพชชูรี่มานั่งดื่มชา แต่แล้วเธอก็ได้สังเกตเห็นบางอย่างที่หายไป การประชุมฉุกเฉินจึงเริ่มต้นขึ้น ข้อมูลที่ 3 สอดคล้องกับบางอย่าง วันที่ 31 ของเดือนตุลาคม เป็นคืนแห่งการเฝ้าระวัง และยังเป็นช่วงก่อนงานเทศกาล ผู้คนเนี่ยจะเฉลิมฉลองให้กับ ฤดูใบไม้ร่วงแห่งการเก็บเกี่ยว และต้อนรับวิญญาณบรรพบุรุษของพวกเขา เหมือนกับเทศกาลบงของประเทศญี่ปุ่น ที่จะจัดขึ้นในช่วงฤดูร้อน ผู้คนจะใส่ชุดแต่งกาย และสร้างความวุ่นวายไปทั่วงานเทศกาล เพื่อทำให้เหล่าวิญญาณชั่วร้ายที่โผล่มาตกใจ อีกทั้งพวกเขาเนี่ยยังได้ร้องเพลงที่เป็นบทสวดอีกด้วย ไอ้ 31 ตุลาคมเนี่ยหลายคนก็รู้อยู่แล้วล่ะครับว่ามันคือวันอะไรเนาะ เพราะงั้นเนี่ยผมจะ เพิ่มไอ้ตรงเทศกาลบงแล้วกัน ในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันก็คือโอบงมัตสึรินะครับ จะจัดขึ้นในช่วงวันที่ 13-15 สิงหาคมของทุกปี ยกเว้นในเขตคันโตนะครับ คือในเขตคันโตเนี่ยจะจัดเร็วกว่า ซึ่งจะตรงกับวันที่ 13-16 กรกฎาคม ชาวญี่ปุ่นเนี่ยเชื่อกันว่าช่วงเวลานี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่ บรรพบุรุษที่ตายไปแล้วเนี่ยกลับมาจากนรกภูมิ แล้วเท่าที่ไปหาข้อมูลมาเนี่ยมันมีตำนานด้วยนะครับ เป็นตำนานเกี่ยวกับพระองค์หนึ่งที่มีชื่อว่าโมกุเรน หรือให้คุ้นหูหน่อยเนี่ยก็คือ พระมหาโมคคัลลานะ คือท่านเนี่ยเป็นลูกกำพร้าแม่ครับ ก็เลยมาบวชจนสามารถฝึกตนเองให้เห็นนรกแล้วก็เห็นสวรรค์ได้ ปรากฏว่าตอนที่ไปท่องนรกอยู่เนี่ยก็ได้ไปเจอกับแม่ของตนเองเข้าครับ แล้วก็ได้เห็นว่า แม่ของตนเองเนี่ย กำลังลำบากอยู่แล้วก็น่าเวทนามาก ก็เลยเอาเรื่องนี้เนี่ยไปปรึกษากับพระพุทธเจ้าเพื่อหาทางบรรเทาทุกข์ให้กับแม่ของตนเอง พอพระพุทธเจ้าเนี่ยได้ฟังเรื่องนี้ก็เลยบอกกับพระโมกุเรนไปครับว่า อย่าคิดช่วยแต่มารดาของตนเอง จงคิดช่วยคนอื่นที่ตายไปด้วย ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ญาติของเราก็ตาม ด้วยเหตุนี้เนี่ยแหละครับมันก็เลยเป็นที่มาของเทศกาลนี้นั่นเอง ข้อมูลที่ 4 ในช่วงเหตุการณ์ Trick or Bullet ของเรมิเลียและก็รูเมีย เรมิเลียเนี่ยได้รวบรวมผู้คนในคฤหาสน์มารแดง และจัดประชุมฉุกเฉินขึ้น ส่วนผสมที่ต้องใช้ในการทำลูกอมได้หายไปจากตู้เก็บอาหาร มันทำให้พวกเขาตัดสินใจปลอมตัว เพื่อจับคนร้ายที่กล้ามาขโมยของในคฤหาสน์มารแดง แหมพูดถึงเรื่องขโมยขโมยเนี่ยมันก็นึกถึงอยู่คนหนึ่งนะครับแต่ว่าจำได้ว่าตอนอ่านในเรื่องอันนี้เนี่ย ไอ้คนที่ว่าเนี่ย น่าจะไม่ใช่คนร้ายตัวจริงนะครับ มาข้อมูลสุดท้าย เรมิเลียเนี่ยเป็นแวมไพร์เพราะงั้นเธอเลยอายุยืนแล้วก็แข็งแกร่ง เธอไม่กลัวการแก่เฒ่าเหมือนกับมนุษย์ อาการเจ็บไข้ได้ป่วยทำอะไรเธอไม่ได้บางทีการเดินทางไปทั่วเกนโซเคียวเพื่อตามหาหัวขโมย น่าจะทำให้เธอเข้าใจพวกมนุษย์ได้มากขึ้น หรืออาจจะไม่เลยก็ได้ อ้าว ผู้วาด story card ใบนี้เนี่ยก็มีชื่อว่า ฮิโรอุซุดะนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ น่ารักดีนะ อีกแล้วเหรอ แล้วผมเพิ่งมาสังเกตนะว่าชุดของซาคุยะเนี่ยแบบเปื้อนเลือดด้วยนะครับ น่ากลัวจัดๆ ไม่รู้ว่ามันจะสั้นเกินไปไหม เพราะฉะนั้นผมก็เลยขอแถมให้อีกสักหน่อยนึงแล้วกัน คือมันจะมีหนังสือเล่มหนึ่งของโทโฮที่มีชื่อว่าโทโฮบุนคาโช ซึ่งมันเป็นหนังสือที่รวบรวมบทความของโทโฮ แล้วทีนี้เนี่ยมันจะมีบทความของเอรินที่เกี่ยวกับยาแห่งความฝัน แต่เราจะไม่ได้สนใจเรื่องนี้นะครับ เราจะมาสนใจไอ้มังงะ4ช่องที่มันจะมีซาคุยะแล้วก็เรมิเลียด้วย ซึ่งมังงะ4ช่องอันนี้เนี่ยวาดโดยคุณ อาราตะโทชิฮิระนะครับ โดยที่ช่องแรกเนี่ยมันจะบอกว่า Time Keeper ที่คฤหาสน์มารแดงภูมิใจ อิซาโยอิซาคุยะ ต่อมาที่ช่องที่2เนี่ย เรมิเลียก็จะพูดว่า พลังนั้นน่ะใช้มากเกินไปไม่ดีนะ ซาคุยะก็เลยตอบว่าการเผาผลาญพลังวิญญาณน่ะเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยค่ะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เรมิเลียก็เลยแบบ ไม่ใช่เรื่องนั้น ซาคุยะน่ะไม่ได้หยุดเวลาตัวเองเลยใช่ไหมล่ะ แล้วก็ต่อด้วยช่องที่3เรมิเลียเนี่ยก็จะพูดต่อว่า เดี๋ยวก็แก่เร็วหรอก ช่องสุดท้ายซาคุยะก็เลยแบบคิดในใจว่า งั้นเลิกใช้ดีกว่า ก็ประมาณนี้แหละ ถ้าเกิดว่ามีใครอยากอ่านอะไรเพิ่มเติมอีกเนี่ยก็ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ บล็อกของท่านSabreเอาไว้ให้แล้วกันนะครับ แต่มันก็แปลกดีนะที่มนุษย์ธรรมดาเนี่ยจะมาอยู่กับแวมไพร์แบบนี้ คือมันก็มีทฤษฎีหนึ่งที่มาจากโทโฮกุมอนชิกิที่ท่านซุนเนี่ยเป็นคนเขียนอยู่เหมือนกันครับ ย้ำว่าเป็นทฤษฎีนะครับ แต่ว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยท่านซุนเป็นคนเขียน คือทฤษฎีนี้บอกว่า จริงๆแล้วอ่ะซาคุยะเป็น vampire hunter นักล่าผีดูดเลือดจากโลกภายนอก หรือไม่ก็จากต่างโลกครับ เหตุผลที่เขาบอกว่าซาคุยะเป็น vampire hunter เนี่ย ก็เพราะว่านางมีมีดสีเงินที่เอาไว้ใช้ในการปราบผีดูดเลือดนั่นเองครับ คือซาคุยะเนี่ยฝึกวิชาที่จะเอาไปปราบผีดูดเลือดครับ แล้วก็ฝึกจนรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยน่าจะเก่งพอตัวแล้ว ก็น่าจะอยากลองวิชาหรอมั้ง ก็เลยไปที่ คฤหาสน์มารแดง ปรากฏว่าไอ้ผีดูดเลือดที่อยู่คฤหาสน์นี่เนี่ยมันแข็งแกร่งมากครับ ซาคุยะเนี่ยสู้ไม่ได้ก็เลยตาย ผีดูดเลือดตัวนี้ก็เลยเกิดแบบเสียดายความสามารถของซาคุยะ ก็เลยตั้งชื่อให้ใหม่เป็นชื่อนี้เนี่ยแหละ ก็คืออิซายุอิซาคุยะนี่แหละ เพราะว่าชื่อของซาคุยะมันจะมีความหมายที่เอื้อประโยชน์ต่อ ผีดูดเลือดด้วย นามสกุลอิซาโยอิเนี่ยหมายถึงแรมหนึ่งค่ำ ส่วนซาคุยะเนี่ย มันหมายถึงราตรีที่เบ่งบาน นับแต่นั้นเนี่ยก็เลยทำให้ตัวของซาคุยะเนี่ยกลายมาเป็นข้ารับใช้ของผีดูดเลือดตนนี้เรื่อยมาครับ นอกจากนี้เนี่ยมันก็มีทฤษฎีอื่นๆด้วยนะครับ อย่างเช่นตัวของซาคุยะเนี่ยอาจจะเป็นฮอมงคูลุส มันอาจอย่างนี้หรือเปล่าวะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ หรืออาจจะเป็น ซอมบี้ หรือไม่ก็อาจจะเป็นแค่คนเพี้ยนๆคนหนึ่งก็ได้นะครับ ไอโทโฮกุมอนชิกิเนี่ยท่าน Sabre ก็มีแปลไว้ในบล็อกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เหมือนเดิม โอเค คลิปนี้เนี่ยก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ถ้าอยากรู้ว่า story card ใบต่อไปเนี่ยจะเป็นใบไหนก็แค่กดปุ่ม subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ มันจะได้แจ้งเตือนว่าผมเนี่ยได้ทำคลิปใหม่ลงมาแล้ว ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะ โอเค วันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน พบกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบายครับผม